นำลูกยีราฟออกจากตู้แช่ แล้ววัดขนาด ขา คอ ลำตัว อก ดวงตา เพื่อที่จะใช้ในการปั้นแม่พิมพ์ เสร็จแล้วทำการลอกหนังออกจากตัวยีราฟ ให้มีเศษเนื้อติดตามหนังน้อยที่สุด โดยให้เหลือส่วนของหัวไว้ เพื่อจะทำแบบแม่พิมพ์ของหัวยีราฟ ในกรณีที่หัวยีราฟชำรุด โดยใช้ปูนปลาสเตอร์ในการทำแบบแม่พิมพ์ ระหว่างที่รอปูนแห้งก็นำขาทั้งสี่ข้างและสะโพกมาชำแหละเนื้อออก ให้เหลือแต่กระดูก แล้วนำไปแช่ฟอร์มาลีน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้กระดูกเน่าตอนปั้น ประมาณ สาม ชั่วโมง เก็บรายละเอียดหนังอีกรอบ เมื่อทุบแบบพิมพ์หัวแล้วก็นำหัวยีราฟมาลอกหนังออก และเอาหัวกะโหลกไปต้มเพื่อให้เนื้อหลุดออกจากกะโหลก เพื่อที่จะได้แต่กะโหลกหัวที่มีเฉพาะกระดูก จากนั้นเอาหนังมาล้างด้วยซันไลต์เพื่อขจัดไขมัน เมื่อสะอาดแล้วก็ใช้เกลือหมักไว้ สิบสอง ชั่วโมง เพื่อให้เกลือดูดซับความชื้นออกจากหนัง จากนั้นนำกระดูกขาขึ้นจากฟอร์มาลีน เอาเศษเนื้อที่เหลือออกให้สะอาด จากนั้นผสมน้ำยาเพื่อใช้แช่หนัง ซึ่งมีส่วนประกอบของน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกลือ หกเปอร์เซ็นต์ กรดฟอร์มิก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฟอร์มาลีน ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการแช่ต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า เดือน เพื่อให้หนังไม่เน่าเมื่อทำความสะอาดกระดูกขาแล้ว ก็ให้นำเหล็กมาดัดให้เข้ากับลักษณะของกระดูกขา จากนั้นก็ดัดเหล็กให้เข้ากับแบบของตัวยีราฟ เจาะแล้วใช้ลวดมัดให้แน่นทั้งสี่ขา นำแบบและกระดูกมาวาดเพื่อตัดลักษณะของตัวยีราฟ โดยใช้ไม้อัดทำเป็นตัวยีราฟ เจาะตัวยีราฟที่เป็นไม้อัดให้เป็นรู เพื่อจะได้มัดตัวให้ยึดติดกับดินเหนียวทั้งสองข้าง นำดินเหนียวมาติดขึ้นรูปให้ได้ขนาดตามที่วัดไว้ ทำแท่นดัดเหล็ก เพื่อทำพิมพ์หัวยีราฟ โดยใช้ดินเหนียว ปั้นให้ได้รูปทรงตามที่กำหนดไว้ จากนั้นก็เทแบบด้วยปูนพลาสเตอร์ โดยการเทให้เททีละข้าง และให้ทาวาสลีนเพื่อให้ง่ายเวลาทุบแบบ จากนั้นทิ้งไว้จนแห้ง แล้วก็ค่อยทุบแบบออก นำแบบที่ได้มาทำความสะอาด ทาวาสลีน นำมาประกบกันอีกครั้งให้แน่น รอเทน้ำยา ซึ่งมีส่วนผสมของโฟมโพลียูรีเทน อัตราหนึ่งต่อหนึ่ง คนให้เข้ากัน เทลงพิมพ์ขณะที่ยังเหลว ต้องรอให้น้ำยาแข็งตัว แล้วจึงจะสามารถทุบแบบออกได้ และนำไปตกแต่ง สิ่งสำคัญตอนจะเทน้ำยาลง อย่าลืมใส่เหล็ก เพื่อง่ายต่อการประกอบกับตัว จากนั้นตกแต่งให้สวยงามแล้ว เตรียมเทแบบตัวยีราฟด้วยปูนปลาสเตอร์ หลักการเทต้องเทจากด้านล่างก่อน ต้องแบ่งครึ่งบนล่าง โดยใช้ดินเหนียวทำเป็นแผ่นหนาพอประมาณ ใช้เป็นตัวกั้น และทาวาสลีนเมื่อด้านล่างแข็งตัว เทส่วนบนได้เลย โดยแกะดินที่กั้นออกไว้ให้หมด ตามด้วยทาวาสลีนตามรอยต่อทั้งหมด เพื่อง่ายต่อการแกะแบบ ทิ้งไว้จนปูนปลาสเตอร์แข็งตัว แล้วทุบแบบออกมาทำความสะอาด หลังจากนั้นทาด้วยวาสลีน ก่อนจะประกบต้องเสริมเหล็ก ขา ลำตัว คอ เพื่อความแข็งแรง ประกบเสร็จใช้ลวดมัดให้แน่น เตรียมประกบเทแบบด้วยโฟมโพลียูเรเทนอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง คนให้เข้ากันเทลงพิมพ์ขณะที่ยังเหลว การเทให้เทจากส่วนล่างก่อน แล้วจากนั้นค่อยเทส่วนบน รอน้ำยาแข็งตัว แกะแบบออก เชื่อมเหล็กทำฐานให้ยืนได้ แล้วตกแต่งให้สวยงาม นำหนังขึ้นมาเก็บรายละเอียดเศษเนื้อ แล้วลองคุมกับตัวยีราฟว่าพอดีไหม จากนั้นนำหนังไปล้าง แล้วนำมาแช่น้ำยาฟอกหนัง ที่ผสมกับโนวาแทนเป็นเวลาหนึ่งคืน เพื่อให้หนังนิ่มขึ้น ครบหนึ่งคืนนำหนังมาแช่ในน้ำเปล่าผสมยูราน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำ ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง การทำดวงตาจะใช้เรซินเทใส่บล็อกขนาดตามดวงตาที่เราวัดไว้ สำหรับบล็อกดวงตาทำจากยางซิลิโคน ถ้าในดวงตานั้นมีฟองอากาศ สามารถใช้ความร้อนไล่ออกได้ แล้วแต่งสีให้เหมือนจริง สำหรับการทำหางสามารถนำกระดาษทิชชู่มาทำก็ได้ แต่ต้องวัดตามขนาดจริง โดยใช้กระดาษทิชชู่มาพันรอบหาง แล้วใช้เชือกมัดให้แน่นตามขนาดเมื่อแช่น้ำยาครบ สี่สิบห้า นาทีแล้ว นำหนังขึ้นให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำไปผสมกับขี้เลื่อย เพื่อเขย่าให้ขนฟูและก็แห้งการเก็บรายละเอียดหนังที่ขาด จะทำการเย็บหนังด้วยด้าย การทำกระดูกหูยีราฟจะทำจากแผ่นตะกั่ว วัดตามขนาดจริง เจาะรูทั้งสองข้าง เพื่อให้ดินเหนียวไม่หลุดเวลาติดกับแผ่น โดยใช้ดินเหนียวหนึ่งส่วน ผสมกาวหนึ่งส่วน ผสมขี้เลื่อยสองส่วน เรียกว่าการทำขี้แมว ดินเหนียวจะติดเฉพาะด้านที่เป็นข้างหลังใบหูเบ้าดวงตาก็ใช้ขี้แมวยัดเพื่อติดลูกตา โดยการทากาว เพื่อติดยึดกับลูกตา หนังก่อนที่จะทำการคลุม ให้ทากาวผสมน้ำนิดหน่อย เพื่อให้หนังติดกับหุ่น ตัวหุ่นก็ต้องทากาวไม้ผสมน้ำ สามารถใช้ขี้แมวยัดในส่วนที่ไม่ได้รูปทรงและจัดให้เข้ารูปทรง เมื่อพร้อมทุกส่วนแล้ว ก็เย็บประกบจากส่วนขาด้านล่างก่อนขอขอบคุณสวนสัตว์ขอนแก่นที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ขอขอบคุณฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่น ที่จัดกิจกรรมในการอบรมสัตว์สตาฟในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ